สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่อง Frequency Table นะครับ เป็นการสร้างตารางแจกแจงความถี่ตอนที่หนึ่งทับสองนะครับ เป็นการแปลงข้อมูลจากแผนภูมิต้นใบที่กำหนดมาให้นะครับ เป็นตารางแจกแจงความถี่นะครับ เนื้อหาเราจะประกอบด้วย Class Interval นะครับ ก็คืออันตรภาคชั้นนั่นเองครับจำนวนชั้นแล้วก็ความกว้างของอันตรภาคชั้นนะครับ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามถึงหก ทบทวนเบื้องต้นนะครับ องค์ประกอบของตารางแจกแจงความถี่นะครับ จะมี สาม ส่วนใหญ่ครับ หนึ่ง อันตรภาคชั้นหรือ class interval นะครับ คือช่วงคะแนนของแต่ละช่วง เช่น ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นี่คือช่วงคะแนนครับ เป็นอันตรภาคชั้น ช่วงที่สอง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ช่วงที่สาม สามสิบถึงสามสิบสี่ นะครับ อันตรภาคชั้นนี้แต่ละช่วงอาจจะอาจจะมีขนาดไม่เท่ากันก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้เราจะเน้นเรื่องอันตรภาคชั้นที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ข้อสอง จำนวนชั้นหรือจำนวนของอันตรภาคชั้นตัว C นะครับ คือจำนวนอันตรภาคชั้นทั้งหมด นับตั้งแต่ชั้นบนสุดมาถึงชั้นล่างสุดท้ายนะครับมีกี่ชั้นก็นับจากข้างบน ชั้นบนสุดชั้นที่หนึ่งไล่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันที่สาม ความกว้างของอันตรภาคชั้นใช้ตัว I นะครับนะครับ คือผลต่างระหว่างขอบบนกับขอบล่างในแต่ละชั้น แต่ในที่นี้เรายังไม่ได้เน้นเรื่องขอบบนขอบล่างนะครับ เราใช้หรือจำนวนค่าที่เป็นไปได้ในแต่อันตรภาคชั้น เช่น ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีความกว้างเท่ากับ สี่ เพราะอะไรครับ เพราะว่าประกอบด้วยจำนวนค่าที่เป็นไปได้จำนวนเต็มนะครับ ประกอบด้วย ยี่สิบ ฮะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่ครับ มีทั้งหมด สี่ ค่าที่เป็นไปได้ ให้ความกว้างเท่ากับ สี่ ดูการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ ในการเขียนนะครับ จะประกอบด้วยอันตรภาคชั้น รอยขีด ความถี่ สาม ช่องนะครับ จริงๆรอยขีดจะมีไม่มีก็ได้นะครับ แต่ครูไม่ดูก่อนนะครับ อันตรภาคชั้นแรกครับ ห้าถึงเก้า นะครับ ห้าถึงเก้า เนี่ยคือชั้นที่หนึ่ง สิบถึงสิบสี่ คือชั้นที่สอง ในตัวอย่างนี้มี สอง ชั้นนะครับ ข้อมูล ห้าถึงเก้า เนี่ยมีทั้งหมด สี่ จำนวนเนี่ยสังเกตขีดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาจากไหนครับ มาจากข้อมูลที่เขาที่เขาสำรวจมานะครับ อันนี้ก็เอาตัวอย่างมาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนรอยขีดเป็นความถี่ได้ สี่ ต่อไปข้อมูล สิบถึงสิบสี่ มีทั้งหมด นับดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ บอกครบห้าขีดนี้ครับ หก เจ็ด เราเปลี่ยนไอ้รอยขีดที่เป็น เจ็ด นั่นเองครับ เป็นความถี่นะครับ เพราะฉะนั้นในการสร้างอะไรจากความถี่นะครับ เราจะนิยมใช้อันตรภาคชั้นเล่าความถี่เลยนะครับ สองนี้เลยก็ได้ครับ ใช้ตัวนี้เลยครับนะครับ ตัวนี้ตัดออกได้ครับ รอยรอยขีดนะครับ โอเคอ่ะตัวอย่างแรกครับ จากแผนภาพต้นใบจากการวัดความสูงของนักเรียนนะครับเซนติเมตรนะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรของโรงเรียนลิ้มพงษาเป็นดังนี้นะครับ นี่ครับข้อมูลนะครับ ต้นใบให้เราสร้างตารางแจกแจงความถี่มีจำนวน ห้า ชั้นนะครับ ห้า ชั้นนะครับอ่ะเราดูข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ อย่างนี้ ความหมายคืออะไรครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสอง ถูกไหมครับ ต่อไปแล้วครับหนึ่งร้อยแปดปรับเปลี่ยนข้อมูลนะฮะจากต้นไปเป็นเป็นข้อมูลปกตินะครับ อ้าวกดตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม มีสองจำนวน ถูกไหมครับ แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบสี่มีสองจำนวน ต่อไปครับหนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้า โอเคนะครับท่านในได้เข้าใจนะส่วนนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับลักษณะนี้นะครับโอเคนะครับเราจะมาสร้างตารางแจกแจกแจงความถี่จำนวนห้าชั้นการคิดการสร้างตารางแจกแจงความถี่แบบอันตรภาคชั้นประกอบด้วยครับ พิสัยนะครับพิสัย สอง ความกว้างของอันตรภาคชั้น นะครับ เราต้องหา i นะครับหาพิสัยมีอันแรกคือพิสัยหาความกว้าง อันที่สามจำนวนชั้นโจทย์ให้มาให้มีห้าชั้นอ่านะครับอ่าเราก็เราก็จะเริ่มครับ step step ที่หนึ่งการหาพิสัยของข้อมูลหาไงครับ เอามาดูก่อนครับพิสัยพิสัยหาได้จากเอาข้อมูลสูงสุดนะครับลบข้อมูลต่ำสุด สูงสุดก็คือนี่ครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าถูกไหมครับต่ำสุดคือหนึ่งร้อยสองเราหาพิสัยได้แล้วครับ ต่อไปความกว้างของอันตรภาคชั้นเท่ากับพิสัยหารด้วยจำนวนชั้น นะครับถ้าหาความกว้างแล้วก็พิสัยตั้งหารด้วยจำนวนชั้น ถ้าเราต้องการหาจำนวนชั้น นะครับแล้วก็พิสัยตั้งหารด้วยความกว้าง โอเคนะครับ คราวนี้ไอ้ตัวนี้ผลจากการหารนะครับดูนี้นิดหนึ่งครับ ข้อสังเกต ผลหารจากการคำนวณที่ได้ ไม่เป็นจำนวนเต็มก็คือหารไม่ลงตัวนั่นเองครับให้ปัดขึ้นเป็นจำนวนเต็มให้หมดครับเช่นหารได้ สิบสองจุดสี่ เราปัดเป็น สิบสาม เป็นจำนวนเต็มนะครับปัดขึ้นนะครับ เช่นได้ เก้าจุดศูนย์หก ก็ปัดขึ้นเป็น สิบ นะครับ เช่นได้ ห้า นี่หารลงตัวครับอาจจะปัดขึ้นไม่จะปัดไม่ปัดก็ได้ครับดูข้อมูลครอบคลุมหรือไม่แต่ปกติ เราใช้ห้าเลยก็ได้ครับเอาจำนวนเต็มนี้ยกเว้นถ้าไม่ครบไม่สมบูรณ์เราก็เพิ่มขึ้นไป โอเคครับแต่ปกติเขาจะไม่ปัดนะครับนะครับครับ เราหาพิสัยครับ step แรกนะครับ ข้อมูลสูงสุดลบข้อมูลต่ำสุดครับเราทราบแล้วครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าถูกไหมครับตรงนี้แล้วก็หนึ่งร้อยสองต่ำสุดลบกันได้หกสิบเจ็ด พิสัยได้หกสิบเจ็ดครับต่อไปครับไปหา หาความกว้างนะครับเพราะให้ชั้นมา สี่ สี่เท่ากับห้าอยู่แล้วครับเราแทนได้ครับ หาความกว้างความกว้างเท่ากับพิสัยหารด้วยจำนวนชั้นนะ C ก็คือห้านะตัวนี้นะจำนวนชั้น พิสัยได้หกสิบเจ็ดก็หกสิบเจ็ดหารได้ห้านะครับหารได้ สิบสามจุดสี่ นะครับเป็นทศนิยมนะครับ นะครับ สิบสามจุดสี่ นะครับก็ปัดขึ้นเลยครับมันจะมันมันจะเกินครึ่งไม่ไม่ถึงห้าถึงถึงไม่ถึงปัดขึ้นหมดครับปัดขึ้นนะไปสิบสี่นะครับ ได้ตอบพูดยังไงว่ามีทั้งหมด ความกว้างนะ สิบสี่นั่นเองนะครับความกว้างสิบสี่โอเคครับหลักการนะครับ อันตรภาคชั้นนั่นแหละสิบสี่ถูกไหมครับเราก็ต้องเริ่มครับ เริ่มจากตัวเริ่มต้นคือหนึ่งร้อยสองนะครับหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสองเริ่มต้นนะครับ ชั้นที่หนึ่ง ถึงนะครับหลักการคิดครับนักเรียนเอาครับเอาหนึ่งร้อยสองครับ หลักการนะ บวกด้วย i แล้วลบออกหนึ่ง ตรงนี้นะครับที่มาเติมมันนี้ครับ นี่ครับ เอาหนึ่งร้อยสองเป็นตัวตั้งนะครับบวกด้วย i อ่าเราเดิมนะครับ i เราคือสิบสี่ถูกไหมครับที่เราได้ สิบสี่ ลบออกหนึ่ง นะครับ ก็เป็นสิบสามแล้วเนี่ยสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งร้อยสองก็เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า นี่ครับถ้าตรงนี้คือหนึ่งร้อยสิบห้า นี่ครับ ทันไหมครับอันนี้เทคนิคครับเอา i บวกครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ลงมาครับ บวกได้สิบสี่ครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบหก นี่ครับเอาตรงนี้ครับไปใส่ นะตัวนี้ร้อยสิบหก ถึง อันนี้ก็เหมือนกันครับ เราใช้วิธีลัดครับ หนึ่งร้อยสิบห้า บวกได้ i เลยครับ บวก i เลยครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ทันไหมครับ แนวตั้งออกมาครับสังเกตนะทันไหมครับ บวกได้ i นะ ต่อไปครับชั้นที่สามก็ i บวกครับสิบสี่บวกเข้าไป เป็นเท่าไหร่ครับ สิบ สาม ถูกไหมครับ อันนี้ก็เอาสิบสี่บวกเข้าไปครับ สาม สี่ ร้อยสี่สิบสามถูกไหมครับทั้งหมดห้าชั้น เอา i บวกต่อครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ในหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ อันนี้ก็ i เอาสิบสี่บวกครับ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไปครับสุดท้ายครับชั้นที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ฮะ เอาสิบสี่บวกเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถึงอันนี้สิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบวกสิบสี่เข้าไปครับ สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ ตรงนี้ร้อยแล้วครับหนึ่งร้อยสิบหกขอไปนะครับ นี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าชั้น ตามตรงนี้ครับห้าชั้นนะครับ อ่ะเราก็มาดูครับ ตารางนะครับ ชั้นที่หนึ่ง ร้อยสองถึงร้อยสิบห้านะครับ ชั้นที่สอง ร้อยสิบหก ร้อยยี่สิบเก้า ชั้นที่สาม ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบสาม ชั้นที่สี่ ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยห้าสิบเจ็ด ชั้นที่ห้า ร้อยห้าสิบแปดถึงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อ่าชั้นหนึ่งมีสองคนครับมีหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยแปดไม่เกินนี้ครับ ชั้นที่สองเริ่มจากร้อยสิบหกครับ ร้อยสิบหกถึงร้อยยี่สิบเก้าอันนี้ได้นะครับร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบแปด อ่าตอนนี้ได้ครับมีกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดมีสิบเอ็ดจำนวนครับ นี่ครับมีสิบเอ็ดเห็นไหมครับ อ่า ต่อไปชั้นที่สามครับร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบสามมีคนร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบสามอันนี้ได้ ได้ ได้ ถึงร้อยสี่สิบสามนะครับได้ได้ ได้ ได้ ร้อยสี่สิบได้ สี่เอ็ดได้สี่สองได้สี่สามแค่นี้ครับนับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีสิบสามคนครับสิบสามคนดูนะ นี่ได้ครับ ต่อไปครับ ชั้นที่สี่ร้อยสี่สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยสี่สี่ ถึงร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ สองนี่ได้ครับได้ ได้ ถึงร้อยห้าสิบเจ็ดห้าอันนี้ไม่มีนะครับมีกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าจำนวนครับ มีห้าคน ถูกไหมครับอ่าสุดท้ายครับร้อยห้าสิบแปด อันนี้ไม่มีนะครับ ถึงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็หมดนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ เห็นไหมครับ นี่คือครับตารางแจกแจงความถี่ อ่าถ้าคุณมาสุกใหม่ครับเขียนใหม่ครับ นี่ครับเห็นไหม ร้อยสองถึงร้อยห้ามีสองคน ร้อยสิบหกถึงร้อยยี่สิบเก้ามีสิบเอ็ดคน ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบสามมีสิบสามคน ร้อยสี่สิบสี่ถึงร้อยห้าสิบเจ็ดมีห้าคน ร้อยห้าสิบแปดถึงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมีเจ็ดคนรวมทั้งหมดมีสามสิบแปดคนนะครับนี่คือตารางแจกแจงความถี่ที่สมบูรณ์ โอเคนะครับทำได้นะครับ ข้อสองครับใช้โจทย์เดิมนะครับแต่ให้เราจงสร้างตารางแจกแจงความถี่ให้มีความกว้างของอันตรภาคชั้นความกว้างนะครับเป็นแปด ให้กว้างแปดนะครับ เพราะนั้นเราเราต้องไปหาจำนวนชั้นนะครับจากสูตรครับตรงนี้ครับ ที่เราเคยเรียนมานะครับ จำนวนชั้นคือตัว C ครับ จำนวนชั้นเท่ากับพิสัยหารด้วยความกว้างนะครับเราจะต้องหาจำนวนชั้นข้อความกว้างให้มาแล้วแปด i เป็นแปดพิสัยที่เราคำนวณมาแล้วได้หกสิบเจ็ดก็คือหนึ่งร้อยหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลบหนึ่งร้อยสองนะครับที่เราทำมาตอนแรกนะครับเอามาใช้ได้เลยนี่ครับ จำนวนชั้นก็เท่ากับหกสิบเจ็ดหารด้วยแปด แปด แปด หกสี่ ก็ปัดเลยครับประมาณเก้านั่นเองครับแต่ก็มีทั้งหมดเก้าชั้น แต่เราสร้างอัตภาคชั้นมีเก้าชั้นนะครับ อ่าเราก็ดูครับในการสร้าง อ่าหัวชั้นแรกคือหนึ่งร้อยสองนะครับหนึ่งร้อยสอง เริ่มต้นต่อไป ตัวหลังนะครับ ก็หลักการเดียวกันครับใช่ยังไงครับเอาหนึ่งร้อยสอง ถ้าเริ่มต้นหนึ่งร้อยสองก่อนถูกไหมครับ หนึ่งร้อยสองตัวแรก ถึงไอ้ตัวนี้แหละครับ มันเกิดจาก เอาหนึ่งร้อยสองเทคนิคการทำนะ หรือนับเอาก็ได้ครับ บวก i และลบออกหนึ่ง ตรงนี้ได้ i คืออะไรครับ i คือแปดครับ i คือแปดตรงนี้คือ i นะ แปดลบด้วยเจ็ดก็คือหนึ่งร้อยเก้า แสงก็ใส่ตรงนี้คือหนึ่งร้อยเก้า ทันไหมครับอ่าเราก็ดูครับ นี่ครับหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยเก้าต่อไปชั้นที่สองครับนั้นเน้นก็เอา i บวกครับเอา i บวกอะไรตรงนี้นะ เอา แปดบวกครับแปดบวกหนึ่งร้อยสองได้หนึ่งร้อยสิบ นี่ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันว่าเอา i บวกครับหนึ่งร้อยเก้าบวกด้วยด้วยแปด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับไปเรื่อยครับเอา i บวกเลยครับ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหกครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยบวกบวกแปดได้หนึ่งร้อยสามสิบสามจนกว่าจะครบกี่ชั้นครับเก้าชั้นครับไปเรื่อยครับในชั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่ครับชั้นสุดท้ายครับเก้าชั้นครับ สรุปนะครับ แล้วก็ต่อท้ายด้วยหาจำนวนนะครับจำนวนอันนี้กูทำให้เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยเก้านะครับหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยเก้าก็มีหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยแปดมีสองจำนวนใส่เหมือนนี้ครับสีดำไหมครับ ต่อไปหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดก็หนึ่งร้อยสิบหกได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดมีอีกสองจำนวนนี้ครับก็มาใส่ตรงนี้นะครับ นะครับ ต่อไปหนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสิบแปดนี่ครับเริ่มจากหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีแปดจำนวนมาใส่ที่แปดเห็นไหมครับ ต่อไปสีม่วงนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็เริ่มจากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามก็มีนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งร้อยสามสิบสามอันนี้ครับมีห้าจำนวนครับก็ใส่ไปนะครับ ไปร้อยสามสิบสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดร้อยสามสิบสี่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ตรงนี้ครับถึงร้อย สี่สิบเอ็ดนับไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่ครับเจ็ดตัวร้อยนะครับ ต่อไปร้อยสี่สิบสอง ร้อยสี่สิบเก้ากลุ่มนี้ครับ ร้อยสี่สิบสองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใส่เจ็ดตัวนี้ครับ ต่อไปครับสีน้ำเงินครับร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเจ็ดตรงนี้ไม่มีถูกไหมครับไม่มีก็ใส่ศูนย์เลยครับนะครับต่อไปเริ่มร้อยห้าสิบแปดถึงร้อยหกสิบห้า ร้อยห้าสิบแปด ร้อยหกสิบห้าครับตรงนี้ได้ครับร้อยหกสิบหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถึงร้อยหกสิบห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าตัวใส่ห้าไปครับ ต่อไปร้อยหกสิบหกขึ้นไปครับเริ่มจากนี้ครับถึงร้อยเจ็ดสิบสามก็มีร้อยหกสิบแปด ร้อยเก้ามีสองจำนวนใส่สองครับเห็นไหมครับสรุปแล้วนี่ก็มีสามสิบแปดจำนวนนะครับนี่ตาราง อัตภาคชั้นแจกแจงความถี่นะครับแบบอัตภาคชั้นที่สมบูรณ์นะครับ โอเคเข้าใจนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ